สวัสดีพี่น้องนะครับ ก็ในช่อง YouTube ของหนุ่มร้อยเอ็ด สำรวจพากินพาเที่ยวนะครับมาเบิ่งบรรยากาศ ของการชุมนุมของ สหพันธ์เกษตรกรแห่งประเทศไทยนะครับสกท สกท ย่อสกทนะครับที่มา เรียกร้องนะครับขอความเป็นธรรม จาก การเป็นหนี้เป็นสินกับสถาบันการเงินต่างๆ อันนี้แหละครับพี่น้องเพิ่นก็มาได้รับความลำบากแสนสาหัสนะครับมาต้องมาถ่ามาคอยจะส่งหนังสือนะครับโดยจะมีคณะกรรมการนะครับมา คอยรับส่งหนังสือนะครับ แต่ผู้ที่เข้าร่วมนะครับก็ต้องตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมานะครับไปยื่นหนังสือต่อ สหพันธ์เกษตรกรนะครับหรือกองทุนฟื้นฟูตามจังหวัดต่างๆนะครับทั่วประเทศนะครับที่มันมี กองทุนต่างๆที่ตั้งไว้ประจำจังหวัดนะครับ เอาทุกจังหวัดก็สิมีกองทุน เพื่อ ซอยเหลือเกษตรกรซอยเหลือพ่อแม่พี่น้องนะครับที่บ่ได้รับความเป็นธรรมจากการ ทำการเกษตรแล้วถูกล้มเหลวบ่มีเงินส่งทางธนาคารนะครับ เป็นให้ธนาคารต้องมาประกาศจะยึดทรัพย์นะครับมา ฟ้องร้องคดีความนะครับจะยึดทรัพย์ขายทอดตลาดนะครับ จึงมีโครงการอันนี้ขึ้นมา เพื่อให้พี่น้องเฮา มีทางเลือกนะครับมีทางหาหม่องซอยเหลือ บ่ให้ทางสถาบันการเงินต่างๆต้องมายึดทรัพย์เกษตรกรเฮา นะครับ หนุ่มเลยก็ว่าเป็นผลดีอยู่นะ ที่มี โครงการนี้ขึ้นมานะครับ เพราะเป็นโครงการที่ซอยเหลือเกษตรกรกัน นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ นะครับเป็นบรรยากาศ ของ ที่ชุมนุมนะครับของ สกทนะครับสหพันธ์เกษตรกรแห่งประเทศไทย เอาหนุ่มร้อยเอ็ดจะเดินป้างไปเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับว่าคนหลายคนน้อยส่ำใด เป็นบรรยากาศ ครับ เป็นบรรยากาศที่เห็นกันนี่แหละนะครับว่าพี่น้องเพิ่นมานะครับ ที่มีคอยเจ้าหน้าที่มารับแต่ละ จังหวัดนะครับจังหวัดเอามาร่วมกันใน ประเทศนะครับก็เลยได้มายืนอยู่ต่อ คณะกรรมการนะครับ สหพันธ์เกษตรกรแห่งประเทศไทย นะครับอันนี้คณะกรรมการสหพันธ์เกษตรกรแห่งประเทศไทยเพิ่นกำลังประชุมกันนะครับว่าสิเอาจังใดนะครับจะกันให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ว่าทำความโปร่งใสเท่าใดซอยพี่น้องไปส่ำใดก็ได้ยินข่าวดีหลายๆท่านที่ทาง รัฐบาลนะครับยื่นกองทุนฟื้นฟูเพิ่นซอยมาแล้วกันหลายๆ คนหลายๆ หม่องแล้วนะครับก็ได้รับความซอยเหลือกันไปแล้วก็มีนะครับ แต่พวกที่มานี่ก็ยังบ่ได้รับความซอยเหลือนะครับเพิ่นก็ต้องรอๆกันคิวกันไปนะครับเพราะว่าเกษตรกรเพิ่น เป็นหนี้เป็นสินกันหลายนะครับบ่สามารถสิเอาเงิน ซอยเหลือได้ หมดกู้คู่ซุคนนะครับต้องทยอยซอยกันไปจนกว่าจะหมดนะครับ ซอยกันไปเรื่อยๆนะครับเป็นที่ น่ายินดีกับรัฐบาลที่มีโครงการนี้ขึ้นมาซอยเหลือให้พี่น้องนะครับ ได้ ลืมตาอ้าปากนะครับบ่ถูกธนาคารยึดทรัพย์สินนะครับ อันนี้ก็ถ้าพี่น้องทางภาคใดก็บ่ฮู้นะครับหนุ่มร้อยเอ็ดก็มาเบิ่งกันเอามาให้เบิ่งกันเป็นบรรยากาศนะครับ ก็มากันหลายก็คงจะมาหลายมื้อกัน ก็มาทำเป็นครัวกินกันเธอมีเงินกองกลางขึ้นมานะครับเก็บกัน ลงขันกัน ลงขันกันเก็บกันนะครับ ลงขันกันนะครับจนกว่าสิสำเร็จพุ่นละนะครับก็รุ่นต่อรุ่นนะครับรุ่นต่อรุ่นกัน รุ่นนี้หมดได้ไปรุ่นใหม่ก็ได้มานะครับ ผมมาจากร้อยเอ็ดครับ ครับขอบคุณมากครับ นะครับเอาเพิ่นถามนะครับมาจากไหนนะครับมาจากร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็เลยอยากเอาภาพบรรยากาศนะครับพี่น้องที่รับความเดือดร้อนกะ จับกลุ่มกันไปสมัครทุกจังหวัดก็มีกันนะครับ ทุกจังหวัดก็มีกันก็จังเห็นนี่แหละครับบรรยากาศเดี๋ยวหนุ่มเลสให้ไปกันนะครับ ให้เบิ่งกันไปว่าทาง คณะกรรมการว่าจังใดนะครับ ก็คงมื้อนี้ก็คงจะเป็น สิแล้วบ่แล้วก็อยู่กับคณะกรรมการนะครับ สหพันธ์เกษตรกรแห่งประเทศไทยประชุมหลุมเลสก็สิบ่ให้เบิ่งกันหลายนะครับ เอาเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับเห็นพี่น้องมานั่งก็ เป็นตาสงสารนะครับค้อนรัฐบาลนะครับ ทางรัฐบาลให้มาซอยเหลือในเด้อนะครับเอา จัดสรรงบประมาณให้ได้หลายๆ นะครับ ให้ได้หลายมาซอยพี่ซอยน้องกันนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศ ครับเอาหนุ่มเลสให้เบิ่งทางบนนะครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งทางบนสะพานลอยภูมิความสูงกัน จักนิดจักหน่อยนะครับว่าคนน้อยคนหลายส่ำใด ก็จะมีพ่อค้าแม่ขายนะครับมานะครับ ส่วนที่มานี่ก็ส่วนมากก็สิใส่เป็นทุนส่วนตัวนะครับมาลงขันกัน ลงขันกันซื้อแนวอยู่แนวกินมาเฮ็ดกันกินกัน เฮ็ดทำสร้างกินกันไปนะครับเป็นกลุ่มเป็นทีมกัน แล้วตะหน่อยตะหลาย หนุ่มเหลือก็มาหลายครั้งแล้วครับพาพี่น้องมานะครับ ก็ได้เป็นบางคนแล้วบางคนก็ยังบ่ทันได้ นะครับ บางคนก็ยังบ่ทันได้บางคนก็ได้แล้วนะครับ ก็รอเบิ่งนี่อีกก็เหลืออีกหลายคนนะครับก็ยังบ่ทันได้กันนะครับ อันนี้ก็องค์กรลูกพญาแลนะครับสกท.จังหวัดชัยภูมินะครับสกท.ชัยภูมิ นะครับกองทุนฟื้นฟูเกษตรกรแห่งประเทศไทยนะครับอาจจะมีของร้อยเอ็ดก็อยู่อีกอยู่มุมหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันของมุมร้อยเอ็ด นะครับพี่น้องเพิ่นก็มานะครับ เดี๋ยวมาให้เบิ่งมุมของทางร้อยเอ็ดนะครับว่า อยู่ทางใดนะครับ อันนี้ก็อยู่หน้ากรม กระทรวงการคลังนะครับมาอยู่ทางด้าน หน้ากระทรวงการคลัง แห่งประเทศไทยนะครับอยู่ใกล้ๆกับกรมประชาสัมพันธ์นะครับ กรมประชาสัมพันธ์ อันนี้ก็พี่น้องเพิ่นก็มา อันนี้ก็พี่น้องทางร้อยเอ็ดก็มีนะครับพี่น้องทางร้อยเอ็ดพี่น้องทาง หลายๆจังหวัดละครับที่มารวมกับสหพันธ์เกษตรกรแห่งประเทศไทย นะครับมาถ่ามาสู่มา ดันกันนะครับเพื่อให้รัฐบาลจัดสรรงบประมาณมาซอย พี่น้องนะครับจากการเป็นหนี้เป็นสินกับหน่วยงานของสถาบันการเงิน ครับเดี๋ยวหนุ่มเลให้เบิ่งมุมสูงด้านสะพานลอยกันนะครับลงมา จักนิดจักหน่อยว่า มันเป็นจังใดนะครับเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งสะพานลอยเนาะนะครับ อันนี้สภาพสะพานลอยนะครับก็คงจะเก่า คงคนใส่ก็คงสิบ่ค่อยหลายปานใดนะครับตามเบิ่ง ก็สิมีช่วงนี้แหละครับช่วงสหพันธ์เกษตรกรแห่งประเทศไทยมาชุมนุมกัน นะครับหนุ่มเลดมาเบิ่งมุมสูงกัน อันนี้ก็เป็นหม่องพักพี่น้องนะครับที่มาร่วมนะครับ เอาเบิ่งมุมสูงกันนะครับ นี่ละมุมสูงของ การมาชุมนุมนะครับของพี่น้อง นะครับมานอนทั้งตากแดดทั้งบ่ตากแดดเอาหม่องนอนมานำ มาพักผ่อนอยู่ นี่ก็ได้ยินข่าวว่าหลายมื้อแล้วนะครับ 3-4 มื้อแล้ว นะครับ 3-4 มื้อแล้วนะครับ บรรยากาศมุมสูงจากสะพานลอยนะครับ ก็ระหว่างซอยหนึ่งไปจนสุดซอยหนึ่งนะครับ ก็หน้ากระทรวงการคลังนะครับ ก็สิมีรถสร้างสุขาของ กรุงเทพมหานครนะครับ มาอำนวยความสะดวกนะครับ เป็นห้องสุขาน้ำประปาดื่มได้นำนะครับ ก็ขอขอบคุณส่วนทางกรุงเทพมหานครที่จัดสถานที่ให้พี่น้องเกษตรกรนะครับได้มาชุมนุมได้มาเรียกร้องสิทธิ์กัน อยู่ในกรุงเทพมหานครถึงสิลำบากปานใดก็สู้กันไป เพราะหนุ่มเลดก็ได้พาไปหลายๆหม่องนะครับ แต่ว่าหลายหม่องหลายๆที่นะครับ ส่วนทางหน้าด้านก็เป็นของประปา ซึ่งเอามาผลิตน้ำดื่มน้ำใช้ในเขตกรุงเทพมหานคร สำหรับคลิปนี้นะครับ หนุ่มเลดก็ฝากไปถึงพี่น้องเด้อนะครับ ที่ต้องการจะเข้าร่วมนะครับ โครงการสหพันธ์เกษตรกรของทุนฟื้นฟูของแต่ละจังหวัดนะครับ ก็จะมีอยู่นะครับ จับกลุ่มกันไปสมัครตามจังหวัด หรือทักทายหนุ่มเลดมาก็ได้ว่าไปสมัครที่ใดแน่นะครับ เพื่อให้รัฐบาลได้ซอยเหลือการจากการเป็นหนี้เป็นสินกันนะครับ เอาทักมาทางคลิปทางอันนั้นหนุ่มเลดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ บรรยากาศนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ